โอเคแค่นี้นะครับที่รักรักนะอุ้ย
ฮะ ฮะ ใคร
เจอกันนี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
คุยกับใคร การ
ที่รักเขาซื้อเราซื้อแจกันนี่มาจากร้านไหนหรอ
คุยกับใคร คุยกับใคร
คุยกับเพื่อนครับ
ดูเบอร์ เบอร์นี้เบอร์ใครทำไมเขาไม่เคยเห็นเลย
สัมภากรน่ะคือเขาจะมาเก็บเงินเรา
ใช่เหรอแล้วถ้าเขาโทรกลับไปอะ ไหนลองโทรดูสิ
โอ้ไม่นะโทรศัพท์พังแล้วไม่
แกคุยกับใครแกเรียกใครที่รัก
แม่เขาไงคือเขาคุยกับแม่ไว้ก็คือ
แม่อะไรเรียกที่รัก
เอาก็แบบที่รักไงก็แบบแม่ไงคือเขารักแม่มากแกก็รู้ว่าเขารักแม่ขนาดไหน
โอเค
เฮ้ๆตั้งโทรศัพท์ให้เหมือนเดิมนะ
แล้วแอร์ไม่ซ่อมอ่ะหลายอาทิตย์แล้วนะร้อนก็ร้อนเนี่ย
เขาไม่มีเงินอ่ะ
พัดลมก็พังอะไรเนี่ย
ไม่คือเขาไม่มีเงิน
เฮ้ยร้อนก็ร้อน
เนี่ยร้อน ก็ไปเล่นน้ำไปเนี่ย มีสระว่ายน้ำ
เล่นอะไรอ่ะโอ้อ่างก็เล็กๆน้ำร้อนหมดแล้วอ่างเราอ่ะ
มาเร็วมาเล่นน้ำกันเอ้า แล้วเมืองเรามันมีสระว่ายน้ำที่ไหนล่ะ
ใครส่งอะไรมาวะเสียงดังจัง
นี่ไงที่รักเนี่ยมาว่ายน้ำเนี่ยสระนี้แล้วน้ำนี่ไงวู
สระว่ายน้ำใหม่ใน้เมือง
ว่ายน้ำว่ายน้ำนี่ว่ายน้ำว่ายน้ำ
โห หนุ่มกล้ามโตโคตรเยอะ
อะไรหวานหนุ่มกล้ามโตอะไร
โอ้โหโอ้โหขาวโอ้โหสระว่ายน้ำขาวมาก
หวาน หวาน
สระว่ายน้ำขาวมาก
หวาน
โอ้ยนี่ก็หนุ่มนี่ก็หนุ่มโอ้ยซิกแพคทั้งนั้นเลยเฮ้ย
แก ได้ยินเขาไหมเนี่ย
ว่าฮะอะไรนะ
แกพูดอะไรคนเดียวอะไรหนุ่มกล้ามโตอะไร
อะไรนะ หนุ่มกล้ามโตอะไรไม่เห็นมีเลยอะไรเออเขาเออการเมื่อกี้เพื่อนเขาอะส่งมาบอกว่าในเมืองมันมีแบบร้าน
ไม่นะหนุ่มกล้ามโตอะไรอะไรขาวๆ
ไม่ใช่ร้านเอ๊ะ มันมีสระว่ายน้ำเปิดใหม่อะการโหเขาอยากไปมากเลยโคตรกว้างอะแบบโคตรขะเออไม่ใช่ขาวโคตรโคตรน่าเล่นอะน้ำใสมากเขาอยากไปอะไปไปไปกันนะไปกันไปกันไปกัน
โอ้ สระว่ายน้ำเปิดใหม่แปลว่าต้องมีสาวๆเยอะแน่ๆเลย
เนี่ยอะไรอะ
<laughs> เพราะหมายถึงว่ามีสาว
แกพูดใกล้ขนาดนี้แกไม่มาพูดข้างหูเขาเลยล่ะ
ไม่ <laughs> ไม่ก็สาวๆที่แบบเขาเรียกว่าอะไร
ไม่เป็นไรแกไปหาสาวงั้นเขาจะไปหาหนุ่มแล้วกันเพราะว่าหนุ่มมีซิกแพคโคตรเยอะเลยการมาเร็ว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 ใช่
จะไปกันตอนนี้เลยเหรอ แกบอกทางเขานะ
แล้วก็จะรู้ไหมล่ะ ก็เขาเห็นแค่รูปอ่ะ
แก
อ่ะแกลองขี่ไปก่อนแล้วกันเหมือนจะอยู่ตรงที่ ตรงป่าที่มันมีลึกๆอ่ะ
ตรงป่าลึกๆตรงไหนวะโอเคขับไปมั่วๆแล้วกัน
ที่มันเป็นป่าเออนั่นแหละไปทางเปิดใหม่อ่ะที่เขาทำทางใหม่อ่ะกัน
อ๋อ อ๋อโอเค
ใช่ใช่ตรงถนนใหม่อ่ะ
ถนนใหม่ตรงไหน
ถนนที่เขาทำใหม่ไงไอเนี่ยไอ้ตรงแบบตรงต้นไม้เยอะเนี่ย
ต้นไม้เยอะๆอ๋อทางซ้ายเนี่ยนะ
เออน่ะใช่ใช่ใช่
โอ้ยเกือบชน
โอ้ยกะการเกือบแล้วไหมล่ะ
<laughs> ไม่เขาหยอกแกเล่นเฉยๆแบบทำเป็นเกือบจะชนเขาอะคือเขาหยอกแกเล่น
เกือบได้ขายเป็นรถมือสองแล้วไหมล่ะ อ๋ออ๋อหยอกอ๋อโอเคโอเคโอเค <laughs> เดี๋ยวเกือบเสียตังค์ฟรีแล้วไหมล่ะ
<laughs>
ไม่รู้ว่าไกลหรือเปล่าอ่ะการ
ทางไหนวะ
ไม่รู้ว่าน่าจะ
นั่นปะนั่นน่ะ
น่า
ด้านซ้ายอะ
ใช่หรือเปล่าแล้วนึงเขาขอดูรูปใหม่ก่อนเออเหมือนจะใช่นะ เออใช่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 
โอเค
ลองไปจอดดูดิ
เมียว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 
โอ้ยโอ้รถเยอะมากเลยอาการต้องมีคนเยอะแน่เลย
โอ้หวานช่วงนี้โควิดด้วย
ไม่เป็นไรหรอกเราลงน้ำเดี๋ยวน้ำมันก็พัดโควิดไปแล้ว
อุ้ยเธอคุณหลบหน่อยดิเดี๋ยวผมจะชนนะ
อย่า แกขับขี่รถแกก็ต้องมีใบขับขี่มีวิธีแบบ
เขามีใบขับขี่หวานแกมาขับเองไม่เอาไปขับเอง
เฉลียวฉลาด ได้มาดิ อึบ
หวาน
เอื้อโอ้โอ้ โอ้การมันเร่งมันคันอันนี้คือถอยหลังใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
หวานแล้วชนรถใคร
เออแป๊บนึง ไม่รู้เขาไม่รู้หรอกเอออย่างนี้แหละ
แกแล้วแกจอดอย่างมั่วเลยแกทำ แก
แล้วถ้าก็แกไม่เคยพาเขาไปหัดขับรถอ่ะ
เขา แล้วแกมาด่าเขาก่อนเนี่ยพอตัวเองขับก็ขับไม่เป็น
ด่าว่าอะไรเขาด่าว่าอะไรเขาด่าว่าอะไร
เฮ้ยที่รักมีเงินไหมจะเอาไปซื้อมันต้องมีตั๋วด้วยนะรู้สึก
เออ เขามีแค่โทรศัพท์มาจำนำมาดิ
เอาโทรศัพท์ไปจำนำก็ได้
เอาจริงเหรอแล้วแกไม่เอาตังค์มาด้วยอ่ะ
ใครคนชวน
เออแก
ก็แกนั่นแหละมัวจะไปจะหาหนุ่ม
นั่นแหละแกบอกว่าสาวสวย
ไม่แกมัวจะไปหาหนุ่มหาอะไร
ไม่ไม่พูดแล้วไปดีกว่าไปดีกว่าแกเป็นคนจ่ายแล้วกันนะ
เฮ้ยแก คนไหนก็ต้องเป็นคนจ่ายทุกรอบเลยก็ไม่มีเงินเลย
มาเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเล่นน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ครับผม
ตั๋วนี่คนละเท่าไหร่คะ
คนละ80ครับ
แกโยนโทรศัพท์มาเลย
โอ
จริงเหรอจำนำจริงเหรอ
ใช่ถ้าไม่จำนำเราก็ไม่ได้เล่นน้ำนะ
เครื่องเดียวของเขาเลยนะ iPhone Hero
เอานะจำนำแป๊บเดียวเองให้พนักงานเล่นสักวันหนึ่งแล้วค่อยมาเอาคืนตอนนี้ก็ได้นะค่อยมาเอาคืนตอนแบบเล่นเสร็จอะ
เขา นี่ไม่ใช่ Samsung Hero iPhone Hero เลยนะกันบอกเขาห้ามทำแตกห้ามทำเป็นรอยห้ามทำเปื้อนห้ามทำเลอะด้วย
เออ ผมขอเอาโทรศัพท์แบบไปให้เล่นก่อนได้ป้าเดี๋ยวตอนขากลับเดี๋ยวผมมาเอาโทรศัพท์คืนเนี่ยอะไรเงี้ยครับมันโทรศัพท์แพงมากนะ
ลูกรักของแม่ ลูกรักของแม่
คือแบบเป็นรุ่นแบบท็อปเลยสามารถเอาไปอวดสาวๆได้นะครับแล้วก็ถ่ายรูปแบบ 4K นะคือสาวชอบแน่นอนนะครับนี่เลยครับนี่เลย
เออ ลูกรักของแม่
ห้ามทำแตกนะครับได้ไหมครับ
ห้ามทำแตกห้ามทำเลอะด้วยนะคะ
โอเคได้ครับได้อันนี้จะเป็นกฎระเบียบนะครับผมนี่
ห้ามทำเป็นรอยด้วย อะไรอะการอ่านดิ
อะไรเนี่ยห้ามฉี่ในสระน้ำล้างตัวทุกครั้งก่อนลงสระหากว่ายน้ำไม่เป็นให้สวมเสื้อชูชีพห้ามทิ้งขยะลงในน้ำเจอปรับคูณ10อย่าลืมชื่อก่อนใช้บริการเผื่อตายได้รู้
อืม โอ้โห <chuckles> ข้อนี้แปลกๆ
เออโอเคหวานลงชื่อไปเลยนะครับไปแล้วจ้า
นี่สมุดลงชื่อครับ
เออโอเคค่ะเย่มันเร็วจริงๆเลย
ต้องเปลี่ยนชุดด้วยสินะโอเค
เออ
เปลี่ยนตรงนี้นี่แหละ
N G N
ไม่มีใครเห็นหรอก
นี่ค่ะเรียบร้อยกา
โอเคครับ
ที่ลากมาเร็ว
เออโอ้ไม่เห็นมีเซ็กแพคเลย
อะไร
ไม่เห็นเท่เลย
ซิกแพคอะไรไม่เห็นต้องมีเลยซิกแพคอะไร
ไหน หนุ่มอยู่ไหนนะในรูปเห็นถ่าย
อุ้ยที่รักดูสิมีเด็กผู้หญิงเขากระโดด
โอ้
ด้วยอ่ะ
โหซิกแพค My God โอ้ยกล้ามโตจังเออ
กล้ามโตอะไรกล้ามโตอะไรแกไปเปลี่ยนชุดในห้องน้ำเลยแกไปเปลี่ยนชุดในห้องน้ำไป
อะไร ยังไม่ได้พูดอะไรเลย ห้องน้ำอยู่ไหนอะ
อยู่ทางขวาไงนั่นน่ะไป
หัวเหรออ่ะเปลี่ยนในป่าแล้วกันเพราะว่ามันไกล
อะไรนี่
ชึบเรียบร้อยชิง
โอเคโอ้ไม่เห็นจะมีนั้นเลย
สวยปะ โอ้เซ็กซี่เลยอะ
ไม่เห็นจะมีอันนั้นเลยอะ
อะไร
รูปสะดือ
มีอะไรแกก็ไม่เห็นมีรูสะดือเลย
รูปสะดือ
คนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงๆอะ
เออใช่แล้วสาวๆเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแถวนี้เว้ยขาวๆอย่างนั้นแหละ
อะไรนะ อะไรอะไรลงไปในน้ำเลย
เฮ้ยเขาว่ายน้ำเป็นเว้ยว่ายน้ำเป็นเว้ย
ลึกไหมอะลึกไหมอะ ไม่ลึกเหรอเขาจะกระโดดฮึบ
นี่รักเขารอรับที่รักอยู่นะ
ฮึบ ฮึบหนุ่ม
หวาน ไม่เขามีแฟนแล้ว
ๆการเขาจะไปขอไลน์ไม่อุ๊ย
ไม่หวานคือเขามีแฟนแล้ว
การเขาลงน้ำมาเขามีใจชัวร์
เอ้ยคือจะไปต่อยกับมัน
เฮ้ยการอย่าไปทำนี่เขามากับเมียเขา
แกถ้าแกไม่อยากให้เขาทำแกต้องอย่าไปคุยกับมัน
เขาไปเอาหนุ่มคนนี้ดีกว่าอุ๊ยอุ๊ยมีโทรศัพท์เครื่องเดียวกันกับเขาเลยอะ
<laughs>
iPhone Hero
แก
<coughs>
เขารวยกว่าเขาแน่ๆเลยแกอย่าไปหานะ
<coughs> สวัสดีค่ะมากับใครคะ
มาคนเดียวครับมีอะไรเหรอ
อ๋ออ๋อมาคนเดียวเหรอคะอ๋อแปลว่าไม่มีเพื่อนสินะ
ไม่คุณ ถ้าคุณคุยกับผู้หญิงคนนั้นฉันจะอัดหน้าแกโอเคปะ
อือฮึ โอ
ขอโทษครั้บขอโทษครับครับ
ปึ๊บ
ไปดีกว่าเว้ย
ชึ บชึบการมันก็เด้งดึงการเด้งดึง
เอ้าทำไมเอาหวานทำไมแกคุยกับเขาแล้วแกไม่คุยกับเขาต่อล่ะ
อะไรเขาแค่ไปกวนเฉยๆเขาแค่ไปแกล้งแกเล่นเฉยๆเขาก็ถามเงี้ยแบบว่ามาคนเดียวเหรอคะเขาบอกมาคนเดียวค่ะหนูก็ว่าอ๋อไม่มีเพื่อนสินะเขาเนี่ย
อ๋อ คุณผู้หญิงครับว่าแต่คุณมากับใครอะ
<coughs> ไปไหน
ไม่
จะไปไหน จะไปไหน มานี่เลยนะเขาเห็นนะว่าแกทำอะไรนะการ
อย่าตามครับอย่าตามอย่าตามอย่าตาม
กลับมานี่อุ๊ย
โอ้ยขอโทษครับ
ทำแกนะ การแกทำเด็กเหรอ
โอ้ย
โอ้ยพี่โอ
พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ทำผิดกฎไปแล้วพี่อย่าฟ้องใครนะ
้ โอ้
ทำกด
เฮ้ยทำอะไรเด็กอ่ะ
ยเจ็บมากเลยอ่ะพี่สาว
ทำอะไรเด็กอ่ะ
โอ้เขาทำอะไรอะ
โอ้พี่คนนี้เขาวิ่งชนหนูอ่ะ
ใช่เหรอการทำไมทำตัวไม่ดีอย่างงี้ขอโทษน้องเขาเลยนะ
เขาไม่ ได้ชนถามคนสวนดิคนสวนครับคนสวน
ครับผม
ผมไม่ได้วิ่งชนเด็กใช่ไหม
แต่คนนี้เขาก็เห็น
เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนคุณสะดุด
ใช่พี่ชายคนนี้เขาก็เห็นเนี่ยพี่มาวิ่งชนหนูอ่ะ
หกล้มเขาอะ ใส่เขาใส่เด็กคนนั้นอะ
เอาว่า
อืมการผิดก็ว่าไปตามผิด
พี่ขอโทษนะเดี๋ยวพี่เป่าให้ฟู
โอ้โฮเด็กเหม็นปากเลยการโอ้โฮหัวเปื่อยแล้วมั้งน่ะ
โอ้ โห
ไม่เป็นไรมากอดกับพี่มาเดี๋ยวพี่
<clears throat>
โอ้เอาเด็กเลย
ไม่ไหวเลยคนนี้
<clears throat>
อืมจริงๆไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหว
ขอโทษแล้วแยกย้าย
เด็กเด็กยังเอา
ขอโทษครับ
ครับ
วีระเขาก็แค่เด็กนะเราเป็นผู้ใหญ่กันแล้วเดี๋ยวคุณจะถ่ายรูปเนี่ย
เออเปล่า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 
ถ่ายรูปผมเหรอ
<chuckles>
ถ่ายรูปผมเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่า
นี่เขาถ่ายเขาหรือเปล่าว่าเขา
เฮ้ยตีครับตีครับตี
ยิ้มยิ้ม
คุยกันอยู่
ครับตีครับตี
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เอาเลยค่ะ
ครับอย่าทะเลาะกันครับอย่าทะเลาะกันอย่า
ยิ้ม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 
เออ
ทะเลาะกัน
เอออะ
ยิ้ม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 
อาเขาถ่ายรูปอยู่เอออา
เขาเล่นเทมเบอรีนดีกว่าเว้ย
เดี๋ยวก็ไป
บุ๋มบุ๋ม
หลังเต็มเต็ม
โดดเออการแกลองโดดลงไปดิ
ได้เลยน้องสาวพี่มาแล้วจ้า
โอ๊ยเด็กกลัวเด็กกลัว <chuckles>
อุ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
เออเด็กกลัว
<laughs> ที่รักดูดิเด็กกลัวไปดิเด็กกลัวไปดิ
เด็กกลัว แกไปชนน้องเขาอะน้องเขาก็ต้องกลัวสิ อา เขาก็จะกระโดด
โอ้ยที่รักจะมาเล่นอันเดียวกับเขาทำไมเนี่ยแล้วคนสวนคุณจะกระโดดทำไมเนี่ย
เออ คุณจะมาเล่นไม่ได้นะเพราะว่าคุณต้องไปทำสวน
เออผมว่างครับผมจะทำ
คุณเศษดินติดหมดแล้ว
ไปทำสวนก็ได้
โอ้อะไรเนี่ยคนสวนแม่งกดส้นตีน
ฮะ
<laughs> เอาเปล่าครับ โอ้ยหวานจะทำอะไรเนี่ย
ลึกเลยเนี่ย
เร็วๆจืบ
เออ
สวัสดีครับ
ที่รักอย่าไปครัวเคลียร์กันนม
นะโอ้
เฮ้ยเฮ้ยคุณ
เขายังไม่ได้เป็นคนทักก่อนเขาเป็นคนทักอะเขาทักเขาต้องตอบสิ
คุณ คุณหัวขาวอะคุณหัวขาวอะ
โอ้
มานี่มานี่แป๊บนึงมานี่แป๊บนึง
อะไร ว่าไง
อะไรอะไรไปด้วยไปด้วยไปด้วยแล้วก็หัวขาวเหมือนกัน
กี้ผมเห็นสาวๆอยู่ตรงนู้นอะเต็มเลย
สาวๆอยู่ตรงนู้นโอเคโอเคพาผมไปหน่อยพาผมไปหน่อย
ใช่ใช่
สาวๆเหรอคะสาวๆเหรอคะสาวๆ
เฮ้ยอะไรของคุณเนี่ย
ใช่แล้วครับอุ้ยอะไรเนี่ยหวานแกมายุ่งอะไรเนี่ย
เหรอคะ อะไรก็เขาบอกหัวขาวเขาก็หัวขาวเหมือนกันเขาหัวขาวครึ่ง
รีบไปดีกว่า
ตื่นครับตื่นตื่นตื่น
หนึ่งเห็นไหม ขอยืมมีดหน่อยได้ไหมคะ
ตามไปเลยตามไปเลย
อ่ะครับ
อะไรโอเคครับผม
อาขอบคุณมากค่ะ
ตามไปตามไป
โอเคโอเค
<coughs>
กว่าเขาคงยังไม่เห็น
โอ้ผมไปก่อนแล้วนะ
กลับมานี
ที่รัก่เขาขออนุญาตกลับก่อนนะหวาน
เขาไม่อนุญาตกลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะกัน
ที่รักเขาคงกลับก่อนได้ไหมพี่รักคือเขาไม่ได้จะพูดอะไรจริงๆนะที่รักอย่าเอาอย่าฟังเขาก่อน
หือ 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 หืออะไรไปไหนแล้วไอ้หูฟังเมื่อกี้โอ้โฮไปเสียไกลเลย
เขาไม่ได้ทำอะไรจริง เขาไม่ได้ทำอะไรจริงเขาแค่จะไปเปลี่ยนชุดแล้วก็กลับบ้าน
ไปเปลี่ยนชุด
โอเคแกก็มาเปลี่ยนด้วยนะ
เดินไป
แกอย่าใส่ชุดแบบนี้อีกนะหวานเพราะแกอ้วนมากเลย
เดินไป
<laughs> ไม่อ้วนจังวะ
เขาจะเปลี่ยนด้วย
แกต้องไปรับโทรศัพท์คืนไม่ใช่หรอ
แล้วค่อยรับ
โอเคโอเคอาบน้ำก่อนแล้วกัน
เร็วๆ
ก็อาบน้ำไงแล้วแกเปลี่ยนเลยจังเนี่ย
ก็แกช้า
เปลี่ยนในห้องนี้แล้วกัน
เร็ว
เอ้ยเก็บปิดประตูดิวะ
แกจะอายอะไรปกติก็เปิดอยู่แล้ว
เปลี่ยนเสร็จแล้ว
เออก็แค่เนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเขาต้องเอามีดไปส่งคนทำสวนอีกเนี่ย
โยนทิ้งไปเลยก็ได้นะ
ไม่ได้เออเดี๋ยวเขาไปฝากกับพนักงานดีกว่าแล้วก็แบบว่าเอามีดแลกกับโทรศัพท์
เออ
เออไปกลับ
<laughs> ทำไมแกก็แค่ฝากให้ก็ได้นะจะเอาแหละโทรศัพท์ทำไมเพราะว่าโทรศัพท์มันก็ต้อง
<chuckles> ก็นั่นแหละ
เอาอยู่แล้วไง
อ้าวพนักงานไม่อยู่งั้นเอาเป็นว่าเขาเอามีดไว้นี่ดีกว่า
ส่วนโทรศัพท์ก็ทิ้งไว้นี่แหละแกจะได้ไม่ต้องไปคุยกับ
เออโทรศัพท์ค่อยมาเอาก็ได้เพราะว่ามันใกล้บ้านเรา
โอเคโอเคเขาก็กลัวว่าแกจะคุยกับผู้ชายไงเขาก็เลยแบบ
ไม่เป็นไรเขามีตังค์เขาซื้อใหม่ได้ แหมแกคุยก่อนไหม
ไม่เคยคุยกับ
อะไรแล้วไอ้ที่รักที่รักเมื่อเช้าคือรายการ
อันนั้นบอกแล้วว่าเป็นแม่เรายังไม่เคลียร์อีกเหรอ
ถ้ากลับบ้านนี่มีคุยกันยาวแน่
โอเคกลับบ้านดีกว่าเอ้ยมัวแต่ทะเลาะกันไป เฮ้ยมาเล่นน้ำอีกรอบดีกว่า
เดียวกันโทรศัพท์เขามันแบตเสื่อมแล้วมั้งน่ะโอ้โฮไม่ได้มาเอาเมื่อวานอะ
โอ๊ยทำไมรถสีน้ำเงินเยอะจังเฮ้ยทำไมไม่มีคนอ่ะ
ทำไมดูเงียบๆอะ
เฮ้ยนี่มันรถตำรวจนี่
ใช่เหรอหรือว่าเขาปิดหรือเปล่าวันเนี้ย
หรือว่าตำรวจมาปีศาจแล้วมาเล่นน้ำโอ้โหตำรวจนี่แบบมีเงินก็ใช้เนาะ
อาโอ้โฮนี่เราต้องไปเล่นกับตำรวจใช่ไหมเนี่ยโอ้โฮ
ใช่หวานแล้วเรา
จะทำตัวไงดีวะเนี่ย
ต้องเล่นตามกฎนะแล้วเราโดนตำรวจแบบจับแน่เลย
อุ๊ยกาแต่เขาไม่กล้าใส่ชุดบิกินีเลยอะงั้นน่ะ
นั่นน่ะสิเอ้าไม่เห็นมีใครอยู่เลย
อ้าวพนักงานต้อนรับไปไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ
จะได้โทรศัพท์คืนไหมเนี่ย
อะไรเนี่ยบุคคลภายนอกห้ามเข้า
อะไรอะ
อะไรโอ้โหทำไมตำรวจเยอะจัง
ทำไม แต่เขาเพิ่งเปิดไม่ใช่เหรอทำไมไม่ให้เข้าอะ
เข้าไปดีกว่า นี่เขาเห็นคนนอนอยู่ด้วยอ่ะ
ไหน
นั่นน่ะมีตำรวจอยู่ด้วย
ทางไหนวะคนจมน้ำเหรอ
เออ
เออมีเหตุคนจมน้ำแน่เลยอะ
หรือว่ามีคนตายอ่ะเราก็เข้าไปดูดีกว่า
เฮ้ยพวกคุณอ่ะเข้ามาได้ไง
โอ้โฮจมน้ำตายเลยอะหือ
อ่ะ
เข้ามาได้ไงอ่ะ
อะ
เดินเข้ามาครับเดินเข้ามา
เดินเข้ามาค่ะ ใช่ค่ะเดินเข้ามา
อ๋อนึกว่าบินเข้ามา
เฮ้ยนี่มันน้องคนนั้นนี่นะน้องเมื่อวานนะหวาน
โอ้โฮ เลือด
เออ
เฮ้ย
พอดีว่า
เขาเป็นอะไรอะ
คือเขาจมน้ำตายเหรอครับ
น้องเขาถูกฆาตกรรมนะ
ฆาตกรรม
ใช่แล้วน้อง
นึกว่าจมน้ำจนตัวบวมโอ้โฮโตขึ้นเยอะเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบูลลี่เด็กเหรอตาย
โอ้
เปล่าค่ะเปล่าๆ
ไปแล้วก็ยังไม่เว้นนะเนี่ย
โอ้
ฆาตกรรมเลยเหรอคะสระน้ำเนี่ยนะฆาตกรรม
ไม่รู้สิเหมือนมีฆาตกรจะฆ่าเขาแบบเนียนๆแล้วก็ฆาตกรคนนั้นก็หนีไปด้วยโดยที่แบบไม่ทิ้งหลักฐานใดๆไว้เลยแม้กระทั่งรอยนิ้วมือรอยนิ้วตีนทั้งเซลล์ผิวหนังเซลล์ขนตูดอะไรไม่ทิ้งไว้เลยอะหา
โอ้โฮ
โอ้โห
ยากมาก
เขาคงไม่ทิ้งขนตูดตัวเองไว้แล้วค่ะ
ทำไมอ่ะแล้ว
อืม
คุณอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ่อ
คุณพนักงานต้อนรับ
ผมเป็นพนักงานครับใช่ๆผมเป็น
อาใช่
คือเขาตายตอนประมาณกี่โมงอะครับ
พนักงาน ประมาณ6:30ครับ
โอ้โฮไม่น่าศพยังดูใหม่ๆอยู่เลยอะ
6:30 เหรอ เรากลับตอน5 โมงอะบอล
ไม่ดึกมากเพราะว่ามันยังสว่างอยู่
ใช่ประมาณ5 โมงแปลว่าเด็ก
อ้าวพวกคุณ
อืม
คนนี้ต้องอยู่ดึกสินะ
มาเมื่อวานพวกคุณมาเล่นน้ำด้วยเหรอ
ใช่ครับผมมาเล่นน้ำด้วย
ใช่ค่ะใช่แล้วพวกเราก็เจอน้องคนนี้ด้วยเมื่อวานน่ะ
เห็น อ้าวเห็นใครน่าทุยขออภัยเห็นใครน่าสงสัยบ้างไหม
อื
คนที่น่าสงสัยเหรอคะ
ม น่าสงสัยเหรอ
น่าจะเป็นการแล้ว
มันไม่มีหลักฐานนะคือผมเคยเป็นตำรวจนะไม่ใช่ผมเคยเป็นนักผมก็เป็นนักสืบ
ใส่สุดเนี่ย ก็เคยเป็นนักสืบ ใช่ๆ
คือเราสามารถช่วยคุณแบบว่าหาเบาะแสได้นะ
แต่มีคนบอกว่าคุณเดินชนเด็กคนนี้ด้วยอะ
ใช่
ผมเอง
มันเป็นอุบัติเหตุเฉยๆค่ะ
อ้าว
มาถ้าไม่เชื่อผมจะพิสูจน์ให้ดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปหาหลักฐานมาเลยวัน
อ๋อ
เอ่อ
แน่ใจแล้วว่าจะหาได้ตำรวจที่มีฝีมือดีที่สุด
ตามนั่นนี่ก็ตามผมมาสิตามผมมาสิ
ฉันต้องเก็บศพก่อนน่ะไม่ได้โทษที
โอเคโอเค
อาเราจะหาหลักฐานให้เจอรอดูเถอะมารังมาดูถูกเรา
อื มใช่ใช่
อืม
มันต้องทิ้งหลักฐานไปบ้างสิ
มันจะมีอะไร เอ่อ
เดี๋ยวนะทำไมดีตรงนี้แปลกๆอ่ะ
อะไรอะการ
ดูสิมันเลยหวานนี่ไง
อะไรอะ แกอยู่ไหนอะ
ด้านหลัง
อ๋อโอเคๆ
ดินตรงนี้มันแปลกมากๆเลยอ่ะ
อะไรอะ มันทำไมอะ
ไม่รู้สิมันเหมือนเพิ่งขุดอ่ะ
เออเหมือนโดนขุดเลยอะเออแกดูลองดูดิ
นี่ไง
เฮ้ยอะไรอะมีดเหรอ
นี่มันมีดไงหวานเป็นไงล่ะ
โอ้โฮต้องใช้ฆ่าแน่ๆเลยอันเนี้ยลองไปบอกคุณตำรวจดิ
ใช่ใช่ใช่ คุณตำรวจ
คุณตำรวจ
อ้าวว่า
นี่ไงผมไปเจอของกลางมาแล้วนี่คือมีด
นี่ค่ะเจอ ใช่ๆ
เฮ้ยแล้วพวกคุณได้ใส่ถุงมือตอนจับไหมเนี่ย
อ่ะไม่นะไม่ได้ใส่หวาน
แต่ว่าเอาชายเสื้อจับไว้อยู่
อ๋อไหนขอดูจุดที่เจอมีดหน่อยดิตรงไหนอะ
ได้ค่ะได้ๆ
ตามผมมาตามผมมา
ตรงนี้ค่ะตรงนี้มันค่อนข้างจะหายากเพราะว่าแบบดอกไม้มันเยอะมากเลย
ใช่ใช่ผมคิดว่าฆาตกรนั้นต้องเอาของกลางไปทำลายก็เลยเนี่ยครับก็เลยคิดว่าน่าจะมา
ตรงนี้ค่ะ จะมาฝัง
อื
ตรงนี้
ม
ม
โอเคเดี๋ยวเป็นว่าตำรวจจะรับมีดเล่มนี้ไว้แล้วก็ไปตรวจสอบดูนะแต่ว่าอาจจะ
ได้ค่ะได้
โอเคครับผม
ช้าหน่อยเพราะว่าช่วงนี้แบบ <tsk> ที่สถานีตำรวจก็วุ่นวายเหมือนกันน่ะ
เออโอเคค่ะ
อ๋อ คือผมขออนุญาตสืบสวนคนที่มาเที่ยวได้ไหมครับคือผมคิดว่าผมอาจจะหาได้อะครับแบบว่าไม่ต้องรอหลายอาทิตย์เลยจะปิดคดีภายในแบบพรุ่งนี้เลยครับ
ถ้าเกิดคุณมั่นใจขนาดนั้นผมก็ยินดีจะช่วยคุณแหละนะอะ
อ๋อโอเคครับผม
เฮ้ยเอาสายเชือกเอาชายเสื้อจับไว้ก่อนเออนั่นแหละ
โอเคโอเคแต่มีดนี่มันคุ้นๆนะอืม
คุ้นๆเหรอเคยเห็นเหรอ
อืมมันคุ้นมาก
ที่ผมก็เคยเห็นนะเมียผมเคยใช้ตอนทำกับข้าว
การการการ
ๆอะ
มานี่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 
อะไร
แกเหมือนมีดที่เขายืมมาจากคนสวนที่เขาไล่ฟันแกเมื่อวานเลยอะ
ไม่ซุบซิบอะไรกัน
ที่ ที่รักแต่ว่าใครๆก็มีมีดอย่างนี้นะบ้านเรายังมี
ใช่แต่แบบมันเหมือนจริงๆนะเนี่ยด้ามจับมันจะไม่เหมือนด้ามอื่นแกเห็นไหมมันจะมีแบบรอยแบ่งตรงแบบตรงส้นมันอะ
อืมแต่เขาไม่อยากแบบคือเขาไม่อยากไปฟันธงอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะเรียกคนมาสืบสวนแล้วกัน
อืม ต้องไปสืบสวน โอเคโอเค
โอเคมาโอเคคุณตำรวจผมไปก่อนนะครับด้านมีดนี่เอาไปวิเคราะห์เลยด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมขอยืมสถานีตำรวจหน่อยนะพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะเรียกคนไปตรวจ
เออๆโชคดีโชคดี โอเคได้ๆๆ โอเคได้เลยๆงั้นเดี๋ยวผมออกหมายเรียกพวกนั้นให้นะ
โอเคครับผมไป อ๋อได้ครับผมไปหวาน
ได้ขอบคุณค่ะเฮ้ย
โอเค
เขาจะกู้คืนความยุติธรรมให้กับเด็กคนนี้เฮ้ยเขาเกิดได้เป็นแฟนในอนาคตเขาแล้วเขาเกิดได้เป็นแฟนคนที่สอง
โอเค ใช่ ตายได้น่าสงสารมากเลยอะ พูดอะไร เป็นศพแล้วก็ยังไม่เว้นอีกเหรอ มานี่เลย
อ่าเชิญเลยครับ คุณสวน
อ่าโอเคครับ
อ่ะเชิญเลยค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ
ครับผม
การถามเลย
เออ เออตอนหลังจากที่ผมกลับตอน5 โมงคุณทำอะไรครับ
ตัดหญ้าอยู่ประมาณถึง6 โมงครับผมแล้วผมก็ตรงกลับบ้านเลยครับเพราะเขาให้กลับบ้านเลยเขาปิดสวนแล้ว
อ๋อตรงกลับบ้านเลยเหรออืมอืมพยาเราตายตอน6 โมงครึ่งอืมอืม
ใช่งั้นขอถามหน่อยได้ไหมคะว่าคุณรู้จักกับเด็กที่ตายหรือเปล่า
ไม่นะครับผมก็เห็นเขามาเล่นบ่อยๆแต่ว่าผมไม่เคยทักเขาเลย
อืม
อ๋อแล้วมีแอบปิ๊งเขาหรือเปล่าครับหรือว่ามีอะไรกับเขา
ผม ไม่ไม่ครับเขารุ่นลูกผมแล้ว
อ๋ออืม
อ๋อ
ก็จริงอะนะ
อืมเออคือผมเห็นมีดที่ถูกฝังอะครับไม่ทราบว่าเป็นของคุณหรือเปล่าอะครับ
มีดเล่มนั้นผมเอามาจากข้างในที่เขาให้ผมมาครับผมทางสวนน้ำมีดนั้นมีมากกว่า100เล่มอีกครับผมเป็นในสต็อก
อืม
แต่เรื่องสวนก็เป็นหน้าที่ของคุณคนเดียวนะคุณก็น่าจะเห็นแบบว่าเวลามีคนขุดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ผมกลับบ้านแล้วผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะว่าใครขุดอะไร
ที่เด็กตายตอน6 โมงนะการ
6 โมงครึ่ง
คนนี้ก็กลับ6 โมง
มันไม่ทราบเวลาตายเนี่ยชัดเพราะว่าเด็กอยู่คนเดียวไงสวนน้ำมันปิด6 โมงไง
อืมนั่นสิ
อืม อ่าขอบคุณที่ให้คำให้การนะครับก็
อืมขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับผม
ครับผมอันนี้ครับพี่เบอร์เกอร์ครับ
อ๋อโอเคครับให้มาทำไมวะเนี่ย
ขอบคุณที่หวังดีนะคะ
คนนี้เขาก็มีโอกาสนะ
อืม
ดูน่าสงสัยมากเลยเดี๋ยวเขาไปตามอีกคนมาแล้วกัน
โอเค
อ่าคุณ คุณคนสวนคุณกลับเลยครับผม
อ๋อโอเคครับโชคดีครับผม
คุณเนี่ยมาคนที่มีโทรศัพท์คนที่รวยๆหน่อยคนนี้ก็ดูน่าสงสัย
เฮ้ยคนนี้สเปคเขานี่
จะเป็นพ่อไง
อุ๊ยการพูดจาไม่น่ารักเลยสืบสวนไป
อ่าอืมเดี๋ยวนะคุณผมเห็นคุณถือมีดนั่นมีดอะไรน่ะ
หือ นั่นดิ
อ๋ออืมพอดีเมียให้มาซื้อมีดอะครับพอดีมีดที่บ้านมันหาย
อ๋อ
อ๋อ นึกว่าเป็นผู้ต้อง
ขอดูมีด
พูดแล้วก็เศร้า
สงสัย
ชัดๆหน่อยได้ไหมคะ
เออเอาไปเลยครับพูดแล้วเศร้าครับคุณเชื่อไหมผมโดนซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านไม่รู้เป็นพันครั้ง
อืม
อืม
แล้วแม่งมันเศร้าอะ
ไม่ใช่นะหวานเอาไป
อืม เออมีดใหม่จริงๆแหละการเขาดูจากคมมีดอะ
ที่จริงคุณจับผมเลยก็ได้นะการที่ผมกลับบ้านไปผมทรมานกว่าอยู่ในคุกอีก
โอ้
โอ้โฮ
มันคงไม่ได้ครับ
แต่ถ้าไม่ผิดเราก็ไม่กล้าจับหรอกค่ะ
เราต้อง ความยุติธรรมอะครับผมกระถาครับคุณกลับบ้านตอนกี่โมงครับ
ใช่ๆ
5 โมงนะครับผมกลับหลังพวกคุณแป๊บเดียวเองพอดีว่าตอนนั้นผมไปถ่ายรูปทำรายงานน่ะครับว่าแบบทำข่าวอะอารมณ์นั้นน่ะ
อืม
อืม
อ๋อแล้วเคยคุยหรือเคยรู้สึกชอบผู้เสียชีวิตหรือเปล่าครับเนี่ย
เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวไหมคะ
ก็วันนั้นก็เจอวันแรกเลยนะครับเจอกันครั้งแรกเลยแล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันเป็นพิเศษ
อ๋อ อืมเอาไงดีล่ะเขาว่าไม่น่าใช่นะ
ก็ไม่น่าใช่เพราะเขามีเมียแล้วไง
อืมโอเคครับผมก็เจอกันครับขอบคุณที่ให้คำให้การนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
สรุปผมโดนจับไหม
โอ้ไม่จับค่ะไม่จับ
ไม่โดนไม่โดนครับผม
จับไม่ได้ค่ะ
อืมอยากโดนจับจัง
อืมคนนี้เขาดูท้อแท้กับชีวิตมากเลย
มันจะเป็นอาจจะเป็นเหตุจูงใจในการฆาตกรรมก็ได้หวานต้องเก็บไว้ในช้อย
เขาเก็บกดอะเหรอ
เก็บไว้ในช้อยหวาน
โอเค
คุณพนักงานต้อนรับมาเร็ว
ครับครับครับผม
โอเคปิดประตูแล้วนะครับผมไม่ปิดให้นะเว้ย
เอิ่มนายทำตัวไม่น่ารักเลยอะ
โอเคครับผม
ครับ
คุณพนักงานต้อนรับคุณปกติคุณเลิกงานกี่โมงครับ
อ๋อผมเลิกประมาณ4 โมงครับเลิกก่อนคนงานนิดหนึ่ง
อืมมีครอบครัวหรือเปล่าครับ
มีครับมี
อืมรู้จักกับผู้ตายหรือเปล่าครับ
อ๋อเขาเป็นลูกค้า VIP ครับ
อ๋อ VIP คือประเภทไหนอะครับ
โอ้โฮ VIP เลยเหรอ แบบว่ามาบ่อยแล้วแบบว่าเติม VIP เหรอคะหรือว่ายังไง
ใช่ๆเขามาแบบพอเขามาจ่ายไว้ให้เลย
บัตร VIP
อ๋อคือ
จ่ายไว้แบบราย
อืม
บัตรเล่นฟรีอะไรเงี้ยรายเดือน
เดือนเลย
อืมใช่ๆๆเพราะว่ามาเล่นบ่อยลดราคาอะไรงี้
อืม
อืมเอออยากถามอะค่ะวันนั้นแบบว่าหนูไปยืมมีดจากคนสวนมาแล้วหนูเอาไปไว้ตรงที่เคาน์เตอร์อะค่ะคุณได้เก็บไว้หรือเปล่า
มัน
ไม่นะครับผมไม่ได้เก็บไว้เลยไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยเหรอคะ
ไม่เห็นมีดเลยครับ
ไม่เห็นเหรอ
เขาว่าต้องเป็นเล่มนั้น
ก็ขอคิดไปหนึ่งนะ มันไม่มีหลักฐานอะไรเลยที่แบบจูงไปในมือคนร้ายได้อะคือมันยากมากเลย
แบบแต่ละคนก็ตอบเหมือนๆกันกันหมดอะ
ใช่ใช่อ๋อเดี๋ยวเขาขอออกไปคิดไปหนึ่งแล้วกัน
อืม โอเค
อืม
อยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ
อืมอืม อืม
เป็นไงกัน
มันมีหลักฐานอะไรที่ทำให้เราแบบรู้ตัวคนร้ายได้บ้างวะ
อืม
คนเหรอ
มีอะนอกจากมีดนอกจากแบบตรวจสอบมีดอะ
คนเขาก็อยู่เป็นคนสุดท้ายฆาตกรน่าต้องอยู่กับเด็กเป็นคนสุดท้ายแล้วไม่มีใครอยู่เป็นคนสุดท้ายคนที่อยู่เป็นคนสุดท้ายก็แบบเขาก็ไม่ใช่อะ
ใช่ เดี๋ยวการแกลองไตร่ตรองดีๆนะคนนี้กลับ4 โมงคนเมื่อกี้กลับเท่าไรนะ5 โมงแต่ว่าคนสวนกลับ6 โมงนะคนเดียวเลยอะ
อืม
อืม
คนเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะเขาพูดว่าเขามาถ่ายภาพมาเก็บอะไรนะมาถ่ายวิดีโอ
อืมทำข่าวอะไรอุ๊ย
โอ้โทษทีๆๆ
ตกใจหมดเลยคุณตำรวจอื้อฮือกำลังซีเรียสเลย
เอากาแฟหน่อยไหมเห็นเครียดๆอะ
โอ้โอ้
โอ้ยขอบคุณค่ะ
คุณตำรวจครับคุณ
ว่าไง
ตำรวจว่ามันมีอะไรที่แบบทำให้เรารู้ว่าแบบมีใครเข้าออกเวลาไหนอะเวลาแบบสมมติคุณตำรวจจะจับโจรแล้วเนี่ยคุณตำรวจแบบว่าใช้วิธีไหนอ๋อในการตามโจรอะแบบดูโจรนะว่าโจรเวลานี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่นู่นอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย
พื้นฐานเลยก็กล้องวงจรปิดนะแต่ไม่แน่ใจว่าสระน้ำตรงนั้น
อืม
ฮะ
มีหรือเปล่า
ไม่กล้องวงจร
เขาลืมกล้องวงจรปิดไปได้ไงอะ
มันมีเหรอมันเป็นที่เปิดใหม่นะ
มันต้องมี
ผมเห็นอยู่ตัวหนึ่งนะแต่ว่าผมยังไม่ได้เข้าไปเช็คเลยเพราะตอนนั้นบอยเขาไม่อยู่
อ๋อแปลว่ามีจริงๆใช่ไหมคะ
อ๋อมัน
ใช่
ต้องไปถาม
อุ้ยเออไปถามดีกว่า
นี่คุณพนักงาน
เออ
ครับครับ
คือมันมีกล้องวงจรปิดหรือเปล่าอะที่ สวนน้ำเปิดใหม่อะ
อ๋อมีครับมีครับแต่ไม่ทุกจุดนะ
อ๋อโอเคนั่นไปกันเลยขึ้นรถผมเลย
อ๋อ ขอไปเปิดดูได้ไหมคะ
ได้ครับได้ได้
เออขอบคุณค่ะ
โอเคโอเคตามมาเลยครับผม
ไป
ไหนครับมีหรือเปล่า
เออขอค้นแป๊บ
อ๋อโอเคค่ะ
โอเค
มีครับมี
เออไหนครับ
ไม่รู้ว่าจะใช่ตรงจุดที่เป็นการฆาตกรรมหรือเปล่าครับลองดูครับ
อืม
อ๋อโอเคครับผมโอเค
ลองดูด้วยกัน
โอเคนี่ตอน6 โมงเหมือนน้องเขาจะกระโดดแทมเบอรีนอยู่นะโอเค
อืม อืมก็ดูปกติดีนะ
เหมือนไม่ ปกติดีไปดูกล้องส่องดีกว่า ฮึบ6:30ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแฮะเดี๋ยวลองไปดู
ไม่มีรถใครเลยอะ
เดี๋ยวลองไปดูตอน6:30แล้วกันเฮ้ยมีรถใครก็ไม่รู้อะ
ตอน6:30อะมันดึกแล้วนะสระน้ำปิดแล้วนี่
มันเขาคือใครอะ
ไม่เห็นเห็นไม่ชัดเลยอะ
เออ เอ้ยนั่นมันคนสวนนี่
ใช่เหรอ
เขาจะไปไหนอะ
อืมแต่เขาบอกเขากลับตอน6 โมงไม่ใช่เหรอ
เขาจะไปไหนอะ
ไม่รู้อะ
เอ้ย เขาเข้าไปในอาคารนั้นอะต้องเปลี่ยนมุมกล้องแฮะ
เห็นล็อกกล้อง อืม
เขามาทำไม
รู้อะ
เอ้ย เขาจะมาเปลี่ยนชุดหรือเปล่าเนี่ยทำไมเข้าห้องนี้หรือเขาลืมอะไรไว้ในนี้
ทำไมเขาเปลี่ยนบ้าน ลืมของเหรอลืมกระเป๋าอะไรเนี่ยอืม
ไม่รู้อ่ะ อืม เฮ้ย
เฮ้ยนี่ออกมาแล้ว
นี่ไงเปลี่ยนชุดจริงด้วย
เอ๊ะทำไมเขาต้องเปลี่ยนชุดด้วย
เดี๋ยว นี่ไงใกล้ถึงนี่แล้วกล้องไหนอะกล้องหนึ่งนี่ไง
อ๋อโอเค
ไหน ถ้าจำเขาต้องเดินออกมาแน่ๆนี่ไง
ๆเฮ้ย
แล้วนั่นน้องอาอยู่ตรงนั้นไง
ใช่
ใช่
แปลว่าเขาโกหกแล้วเรื่องที่เขาบอกว่ากลับบ้าน6 โมง
ใช่เขาโกหกเราเว้ย
ใช่
โอ้แล้วน่าจะจับไต่เขาได้นะ
เฮ้ยเขาเดินไปใกล้น้องอายแล้ว
น้องอายเขาเล่นน้ำอยู่อะ
อืมอะไรอะ
อะไรอะ
ยืนคุยกัน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยนี่ไง
ไม่ดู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 กลัวกลัว
นี่ นี่ไงหลักฐานการเราไปให้ตำรวจดูได้
ใช่แล้ว ทำไมมันต้องฆ่าเด็กด้วยวะว่าแต่เขาเลขที่บ้านเขาอยู่ไหนอะครับไอคนสวนนะผมขอเลขที่บ้านเขาได้ไหม
เออเขาไม่ได้บอกนะครับเขาเพิ่งมาสมัครงาน
อืมแล้วพอรู้ไหมว่าเขาอยู่ที่ไหนตอนเนี้ยครับ
มันอยู่แถวนี้แหละมั้ง
น่าจะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับพวกคุณนะผมคิดว่า
อ๋อโอเคครับผมโอเควานไป
โอเคโอเค
ห้องนี้เลยครับคุณตำรวจ
โอเคทุกคนพร้อมนะ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
อ่า
เฮ้ยคุณออกมาได้แล้ว
ใครกดกิ่งวะ ครับเฮ้ย
ตำรวจไง
เอ้ยปิดคนแล้วครับ
ฮ่าฮ่านายถูกจับแล้ว
ปิดคนแล้ว
อ่ะ
ปิดคนแล้ว
จับมันเลยคุณตำรวจ
คุณถูกจับแล้ว
อ่ะปิดเออเออ
ข้อหาฆาตกรรม
เออ เดี๋ยวผมยังไม่ทำอะไร
คุณมีสิทธิ์
ใช่
เลย
ที่จะไม่พูด
ใช่คุณนั่นแหละพวกฆ่าเด็ก
ผมยังไม่ทำอะไรเลย
พวกเรามีหลักฐาน
พวกเรามีหลัก
ขอโทษนะ
เดี๋ยวพวกคุณเป็นใครเนี่ย
ฐาน
คนที่ไปสัมภาษณ์คุณไง
ไม่อ่ะอันนั้นฝาแฝดผมหรือเปล่า
คุณ
คุณนั่นแหละ
อย่ามาโกหกตำรวจมีหลักฐานและ
คุณนั่นแหละ
DNA ของคุณพร้อมแล้วขึ้น
ฮะ
ใช่
รถไป
DNA เอาไหนวะ
ใช่แล้ว DNA ในผู้หญิงคนนั้นไงตำรวจตรวจเจอแล้วตามมานี่
ฮะ
ฮ่าฮ่า
คุณ
จะได้ไงวะ
ไอเลวโดนจับไปไอเลว
จับเขาใช่ไหมล่ะ คุณจับมือเขา
อ่า เออ
แก
ใช่ครับใช่
ฆ่าเด็ก
ทำไมถึงทำอย่างนั้นล่ะ
แกทำไมแกถึงทำอย่างนั้น
ไปคุยกัน
เออเห็น
เออ
ที่โรงพักไป
คุณใจคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจ
เออ ครับ
ตามมา
โอ้เลวจริงๆ
อย่าวอกแวกเว้ย
สมน้ำหน้าไอ้คนเลว
ใช่ คนนี้เร็วมากเลยทุกคน
อืมที่รักระวังมันแทงนะมันอาจจะมีมีดก็ได้
เฮ้ยมาเร็ว
เขาอยากจะต่อยหน้ามันตาเขียวเลย
อ่ะ
อ่ะ
ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตุกติกไป
รีบเดินไป
ไปสิไป
รีบเดินไป
บอกว่าอย่าตุกติกมานี่
เอาอุ้ย
โอ้ยมันมีมีดคุณ
เฮ้ย
คุณตำรวจยิงมาเลยคุณตำรวจ
ฮะไหนมีดไม่เห็นมีเลยไม่เห็นมีมีดเลย
จ่อคอหอยมาเลย
คาหลังคุณเลยอะ
เอาปืนจ่อคอหอยมาเลย
ขึ้นไป
เอาคุณตำรวจระวังระวังเกมนะครับเอา
เอาคุณตำรวจไม่เป็นคนขับคุณตำรวจ
เฮ้ย ลงมาฉันต้องขับ
อ่ะ อ๋อ
ขึ้นมา
เอาเกือบแล้วคุณตำรวจ
โอ้ย
อ่ะอ้าว อ้าวเราอะ
เฮ้ยบ๊ายบายนะ
เอ้า
อ่ะ
เราล่ะ
เออไม่เป็น
คุณตำรวจกลับด้วย
เออว่ะเอ้
คุณตำรวจ
ยตำรวจ
เฮ้ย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 